เมื่อไรถึงเวลากินทุเรียนหรือยังแล้วเนี่ย
ฮะ
ทุเรียนนะ
ทำไมได้เวลากินแล้วเหรอ
ถึงเวลากิน
หิวแล้ว ฮะหิวแล้วเหรอ
หิวเหมือนกัน
หิวเหมือนกัน <laughs> เด็กหญิงดอกไม้
มาค่ะ
มาค่าใช่ไหมโอเคทำนึกว่าไม่มาจะแจกทุเรียนนะสิ เด็กหญิงดอกไม้
มาค่ะ
มาค่ะโอเครับทุเรียนมารับทุเรียนค่ะ <laughs> เด็กหญิงดอกไม้
มาค่ะ
อ้าวรับทุเรียนค่ะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะเออเหอ
โชคดีนะคะ
ค่ะโอ้โหเขาได้ทุเรียนแล้วล่ะโอ้โหเอาเลย อืม นี่เอออร่อยไหม
มึงไม่เอามั้ง
ฮะ
มึงไม่เอามั้ง
ไม่เอาฉันไม่ชอบกิน ฉันชอบกินกล้วย ยายชอบอะไรอะ ฮะ
กล้วยก็ชอบนี่ก็ชอบ
ชอบสองอย่างเลยเหรอ <laughs> ชื่นใจไหมเราได้กินเนาะ เออ
มัน
มัน อืม อืมนี่ไม่ได้กินนานยัง
นานแล้ว
ฮะ
นานแล้ว
นานเลยเหรออืม อืม นั่นเชียว ชื่นใจ
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ ฉันต้องกินสักอันแล้วมั้งอร่อยเนี่ย
มึงก็กินดิ
หืม
หนานะ
นักหนา
กินเข้าไป
กินเข้าไปอืมนี่ อืมอร่อยไหมทุกคนดูยายกินนี่
อร่อย
บอกที่ใครจะกินทุเรียนก็ยายก็มา
อืม
บอกสิ
ใครจะกินทุเรียนก็ยายก็มา
มาเร็วๆ
อืม
เดี๋ยวยายกินหมดนะ อืม นั่น เม็ดโตไหม เม็ดลีบหรือเม็ดโต
อืม
นี่จ้ะ ถนัดนะจ๊ะกินทุเรียนนี่เห็นไหมนี่ต้องอย่างนี้อืมแกะกินกันดีไม่ต้องไปอมเม็ดยาย
หืม
ค่อยๆแกะกินกันนะดีไม่ต้องไปอมเม็ดดิเม็ดติดคอเอา
มัน
มันอืม จมูกกินด้วยไงเนี่ย
หืม
กินถึงจมูกเลยนะ <laughs> แกะเอา แกะออกให้แล้วก็ยายเขาก็บอกไม่อร่อยใช่ไหมต้องต้องถือเม็ดแทะด้วยใช่ไหมยาย
อืม
<laughs> นี่ เออ อย่าไปอมเม็ดนะ นี่ปุ๊บไปเลยเขาเอาฉันตายแน่เลย เอาทุเรียนให้ยายดอกไม้กินแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะอืม มันหวานมันดีไหมล่ะ หืม
หืม
มันหวานมันดีไหมล่ะ
หวาน
หวาน หมอนทองด้วยอ่ะ
นี่หวานมาก
นี่หวานมากเหรออืม เมื่อวานหวานน้อย
บางบางบางลูกก็หวานชืดๆอันนี้หวานแหลม
เหนือ หวานแหลมแหลมเปียบเลย
แก่เต็มที่
แก่เต็มที่ เนี่ยนะ แก่เต็มที่เนี่ย
อืม
เนี่ยแก่เต็มที่แล้วเนี่ยใช่ไหม
เหรอ
เนี่ยเนี่ยแก่เต็มที่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ฮะอะไรแก่เต็มที่อะ
ทุเรียน
ทุเรียนไม่ใช่คนนะเหรอ <laughs> จะนึกจะนึกว่าบอกกับคนแก่เต็มที่อะ <laughs> โอ้โห <laughs> บอกแก่เต็มที่อ่ะ <laughs> เก้าสิบสี่แล้วไม่แก่เต็มที่เลยไงเหรอ นี่
เก้าสิบสี่เหรอ
อืมใช่ไหมแล้ว
ก็มึงบอกนั่นน่ะ
ยายเกิดปีอะไรแล้ว
มาเมีย
มะเมียเหรอเดือนอะไร
ฮะ
เดือนอะไร
เดือนหก
เดือนหกอืมยายเกิดวันที่หนึ่งพฤษภา
อืม
หนึ่งพฤษภาเนี่ยถึงจะ เต็มเก้าสิบสี่
อืม
ตอนนี้ยังไม่ยังขาดอยู่นะเนี่ยยังไม่เต็มดี
อืม
อืม คือว่ายังแก่ไม่เต็มที่ทั้งนั้นน่ะ <laughs> นี่อือหือ เอาอีกไหมเนาะ
อืม
เอาอีกไหม
หืม
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วอิ่ม
อิ่มเออก็ได้แค่นี้เนาะ
อิ่ม อืม ขอให้ร่ำให้รวยให้ทำมาค้าขึ้นนะให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลให้อายุยืนยาวเก้าร้อยปี ให้ปัญญาเฉียดแหลมเหมือน หนามทุเรียน <laughs>
นั่นแน่ <laughs> มันยาเชื่อมมันนานทุเรียนนี่อยากจะได้เนี่ยที่เนี่ยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ฮะ โอ
อยาก้ได้ก็ได้
ไปทิ้งตรงนั้นเดี๋ยวเขามาด่า
อยากได้ก็ได้มันไม่ไปไหนหรอก
ทำไมอ่ะ
มันยังไงก็มันก็ตกได้จะได้แหละได้
ยังไงก็ได้จนได้นะเหรอโอ้โหเนี่ยเนี่ยอยากจะได้เนี่ย
แต่แน่
ทำไม
นั่นแหละได้วันยังค่ำ
ได้วันนี้ข้ามไม่ไปทางไหน
อืม
กลัวจะไปย่องให้ไข่ซะก่อนนะสิ
ถ้าใครว่า ถ้ามีใครมาทิ้งก็ไม่ได้แหละ
เหรอเออจะมี
ถ้าไม่ทิ้งก็อยู่วันยังค่ำไม่ไปไหน
เออ ไม่ไปไหนจะไม่ <laughs> ฮะ
เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครมา
เหรอไม่ต้องกลัวเลยเรื่องนี้นะได้แน่
ต้องได้แน่ถ้าไม่มีเรื่องซื้ออะไรอะไร
<laughs> กลัว
แต่มันจะไปไหนเล่า
มันจะไปไหนแล้วไม่ใช่ก็อยากจะได้เดี๋ยวนี้เลยที่เนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้
<laughs> เออจะไปซื้อ
ต้องติดตัวไว้มั่ง
หนึ่งติดตัวไว้มั่งอืมโอเค ชื่นใจไหม
ชื่นใจ
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินก่อนนะ เช็ดปากอืม น้ำกินท่าซะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำ
ฮะ
ให้ใจเย็นเหมือนน้ำ
นี่ขอบใจให้พรอ่ะท่องสุดคูณให้ฟังหน่อยอะ
<laughs> ให้ร่ำให้รวยให้ใจเย็นเหมือนน้ำ
เอาทุเรียนมาให้กินแล้วท่องสุดคูณให้ฟังหน่อยดิ
เอ๊ะสุขุนนี่คอยจะลืมแล้วว่ะ
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
หันหน้ามางี้
ฮะ
หันหน้ามางี้ท่องอะ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ อ่า
สามนะ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
เออนี่แหละเออพอใช่ไหม
อ้าวพอ นอกนั้นจำไม่ได้แล้ว
เราจำไม่ได้แล้วนี่แหละกินทุเรียนแล้วความจำดี <laughs> ใช่ไหมกินทุเรียนแล้วความจำดีใช่ไหมโอเค
<laughs> เฮ้ เฮ้ อืม